สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับสรุป เนื้อหาของเอกนามและพหุนามนะคะ รวมถึงวิธีการบวกลบคูณหารเอกนามพหุนามด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปสรุปสั้นๆเหมาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการจะทบทวนความรู้นะคะในชั้นม.ต้น แล้วก็เหมาะสำหรับนักเรียนที่อยากจะทบทวนความรู้ไว้สำหรับเตรียมสอบ final ในเร็วๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเอกนามหรือโมโนเมียลนะคะคืออะไรนะคะอันนี้ นะคะ โอเคค่ะ เราลองมาดูนะคะ เอกนามก็คือพจน์หรือนิพจน์ที่อยู่ในรูปของการคูณนะคะ รูปของการคูณระหว่าง นะคะ ค่าคงที่ กับตัวแปรนะคะ ซึ่งค่าคงที่คืออะไรนะคะ ค่าคงที่ก็ได้แก่นะคะ ตัวเลขต่างๆนะคะ ที่เราสามารถทราบค่าได้อย่างแน่นอนทางคณิตศาสตร์นะคะ ตัวอย่างเช่น สอง สาม สี่ หรือว่าเป็นจำนวนลบก็ได้นะคะ ลบสอง ลบสาม นะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นเศษส่วนได้นะคะ เป็นทศนิยมได้นะคะ โอเคนะคะ ถัดมาตัวแปรนะคะ ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรก็คือนะคะ ตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ มักจะนิยมใช้เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เช่น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม รูปดาวนะคะ หรือ ในชั้นนี้เราก็มักจะพบว่าเขาจะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ หรือตัวอักษรภาษาไทยเพื่อเอามาใช้แทนค่านะคะ เราไม่สามารถคำนวณค่าของตัวแปรนั้นได้นะคะอ่ะตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ในนี้นะคะ สาม ก็คือ ค่า คงตัวนะคะ หรือค่าคงที่สัมประสิทธิ์นั่นเองนะคะ สำหรับอันนี้คือสัมประสิทธิ์นะคะ ถัดมาตัวแปรนะคะ ตัวแปรของตัวอย่างนี้ก็คือ x นะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นค่าคงตัวคูณอยู่กับตัวแปรนะคะ คือเลขสามนะคะอ่ะหรือเราจะเรียกเลขสามว่าสัมประสิทธิ์นะคะ สัมประสิทธิ์นะคะ สัมประสิทธิ์ก็คืออะไรคะ ก็คือค่าคงตัวที่คูณอยู่กับตัวแปรนั่นเองนะคะ โอเค ตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่ะ อีกที่นึงค่ะ ยังมีอีกตัวนึงใครเอ่ย เลข สองนะคะ เลขสองตรงนี้เขาเรียกว่า ดีกรีนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือส่วนประกอบของเอกนามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลบ สอง เอ็ม กำลังสามนะคะอ่ะตัวแปรได้แก่อะไรคะ ตัวแปรได้แก่ m นะคะ m คือตัวแปร นะคะ ส่วนลบสองคืออะไรคะ ลบสองคือสัมประสิทธิ์นะคะ ส่วนดีกรี ดีกรีคือ สาม นะคะ ข้อสังเกตนะคะ ดีกรีของเอกนามนะคะ จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ จำนวนเต็มบวกเท่านั้น เป็นจำนวนติดลบไม่ได้นะคะ ถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เลขสี่เรียกว่า สัมประสิทธิ์นะคะ ส่วนข้อนี้มีตัวแปรด้วยกันถึง สาม ตัวนะคะ มีตัวแปรด้วยกันถึง สาม ตัวได้แก่ A B และ C นะคะ ส่วนดีกรีนะคะ ข้อนี้จะต่างจากตัวอย่างข้อแรกนะคะ ดีกรีในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องเอาเลขชี้กำลังของตัวแปรทุกตัวมารวมกันนะคะ ก็คือเอา สอง บวก สาม บวก หนึ่ง แล้วก็บวก สอง เห็นไหมคะ สาม คือดีกรีของ A หนึ่ง คือดีกรีของ B แล้วก็ สอง คือดีกรีของ C รวมกันได้เท่ากับ หก เพราะฉะนั้นดีกรีของข้อนี้ก็คือ หก นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ เลข สาม ถือว่าเป็นเอกนามเหมือนกันนะคะ เลข สาม ถือว่าเป็นเอกนามเหมือนกัน ซึ่งในที่นี้นะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ย สัมประสิทธิ์ก็คือเลข สาม นะคะ สัมประสิทธิ์หรือค่าคงตัวคูณอยู่กับอะไรคะ คูณอยู่กับตัวแปร ซึ่งตัวแปรอาจจะเป็นอะไรก็ได้ แต่มีดีกรีเป็น ศูนย์นะคะ อ่ะ ตรงนี้ นักเรียนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าจำนวนเต็มที่มองไม่เห็นตัวแปรเนี่ยไม่ใช่เอกนามแท้ที่จริงแล้วมันคูณอยู่กับตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งที่มีกำลังเป็นศูนย์หรือมีดีกรีเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ สาม เป็นสัมประสิทธิ์นะคะ แล้วก็ตัวแปรอาจจะระบุไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าดีกรีของตัวแปรจะเป็นศูนย์นะคะ ถัดมาค่ะ พหุนามคืออะไรนะคะ พหุนามก็คือเอกนามหลายๆตัวที่มากระทำกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบวกลบนะคะ หรือคูณหารนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาแยกดูนะคะ เราลองมาแยกดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งในพหุนามเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพจน์หลายๆพจน์ อาจจะเป็น สอง พจน์ของเอกนาม สาม พจน์ของเอกนาม หรือ สี่ พจน์นะคะ สรุปง่ายๆว่ามีเอกนามมากกว่า หนึ่ง ตัวมาบวกลบกันนะคะอ่ะลองมาดูตัวอย่างนะคะ ลองมาดูตัวอย่าง พจน์ของพหุนาม เดี๋ยวดูความหมายก่อนละกันนะคะ พจน์ของพหุนามคืออะไร ก็คือเอกนามแต่ละตัวนะคะ ที่อยู่ในพหุนามนั้นๆนะคะ ถัดมาพหุนามสำเร็จรูปคืออะไรนะคะพหุนามสำเร็จรูปก็คือพหุนามที่นะคะ ไม่สามารถ ลดรูปหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้วนะคะ ถัดมาอันที่สามนะคะดีกรีของพหุนามนะคะดีกรีของพหุนามเราจะเลือกนะคะผลรวมนะคะ ผลรวมของเลขชี้กำลังหรือดีกรี ของตัวที่นะคะของเอกนามที่มีค่าสูงที่สุดนะคะ เอาละค่ะมาดูตัวอย่างแรกนะคะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ นะคะ สัมประสิทธิ์ของข้อนี้นะคะสัมประสิทธิ์ของข้อนี้มีทั้งหมดสองตัวด้วยกันได้แก่ สาม แล้วก็สองนะคะส่วนตัวแปรมี x และ y ค่ะ พจน์นะคะ พจน์หรือบางคนก็จะเรียกว่าเทอมนะคะก็มีด้วยกัน หนึ่ง สอง นะคะ ส่วนดีกรีนะคะส่วนดีกรีก็คือเราจะไปเลือกดูว่า เอกนามตัวไหนที่มีค่าของดีกรีรวมกันแล้วสูงที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาลองรวมทีละตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลารวมดีกรีก็คือเอาเลขชี้กำลังตรงนี้รวมกันนะคะ x มีค่ากำลังสองส่วน y มีกำลังเป็นหนึ่งรวมกันเป็นสามนะคะอันนี้ดีกรีเป็นสามส่วน x ตัวนี้ไม่เขียนไม่เขียนแปลว่ามีกำลังเป็นหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นดีกรีของพหุนามตัวนี้เราจะเลือกตัวที่มากที่สุดก็คือสามค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะสัมประสิทธิ์นะคะก็จะมีสาม มีสองนะคะส่วนห้าก็เป็นค่าคงตัวนะคะสัมประสิทธิ์มีสามมีสองนะคะส่วนห้าก็เป็นค่าคงตัวนะคะส่วนตัวแปรมี x ตัวเดียวนะคะ พจน์ของพหุนาม พจน์ของพหุนามมีด้วยกัน สาม พจน์นะคะ ส่วนดีกรีเลือกตอบดีกรีที่มีค่าสูงที่สุดก็คือ สอง นั่นเองนะคะ ข้อถัดมานะคะอ่ะลองดูสิคะ สัมประสิทธิ์มีอะไรบ้างเอ่ย สัมประสิทธิ์ก็มีลบห้านะคะ ลบสี่แล้วก็บวกสามนะคะ ส่วนตัวแปรข้อนี้มีด้วยกัน สาม ตัวด้วยกันคือ x y แล้วก็ z ค่ะ พจน์ของพหุนามมีทั้งหมดด้วยกัน สาม พจน์ด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม พจน์หรือ สาม เทอมนะคะ ส่วนดีกรีค่ะอ้าวไปดูดีกรี ดูเลขชี้กำลังของแต่ละเอกนามนะคะ ตัวแรกค่ะ สอง บวก สอง บวก หนึ่ง เป็น ห้า นะคะ ตัวถัดมานะคะ สอง บวก สอง แล้วก็บวก หนึ่ง ก็เป็น ห้า เช่นเดียวกันนะคะ ตัวสุดท้าย สอง บวก หนึ่ง นะคะ สอง บวก y ดีกรีเป็น หนึ่ง นะคะ ก็ดีกรีเป็น สาม นะคะ เพราะฉะนั้นดีกรีสูงที่สุดก็เท่ากันก็ตอบ ห้า นะคะ ของข้อนี้